ชื่อเกมชื่ออะไรนะ
หมาไม่ BREAK
หมาไม่ BREAK โอ
มีหลากหลายคลาสกด
้
ESC เพื่อกดออกไปเลือกหมวดที่เราจะเลือก แล้วนายลองหันหลัง
อู้ตูด
แล้วนายลองเขย่าๆดู
เขย่าอะไรอ่ะ
นายลองซูมไปใกล้ๆแล้วนายเขย่าช้าๆแล้วนายจะเห็นฟิสิกส์ของเกมนี้
อ๋อ เอ้ย
มันคือ ตูด
ตูด
มันคือตูด ถ้าผู้ชายก็น่าจะผู้ชายตัวแรกเลย
ไม่เอาผู้หญิง
เลือกเอาว่าอยากได้แบบไหน เอาที่ชอบตูด
มึงดูตรงกลางจอนะเพื่อน
อือฮึ โอ้ มันทั้งใหญ่และเด้ง
อุ้ยแอควานได้ด้วยเหรอ
ไล่ <laughs> ใช่คลิปนี้จะบินไหมเนี่ย
เฮ้ย ไม่วินหรอก มันแปลกๆนะเนี่ย
ไม่นายแปลกแปลกที่นายปรับเดี๋ยว
เวลาขึ้นเครื่องมันก็จะเห็นใช่ไหมเวลาขึ้นหุ่นยนต์เออเป็น cutscene นะ
ใช่
เออมันก็ต้องแบบ นิดนึง What
ขมิบไงขมิบขมิบ
เราจะอยู่กับตรงนี้มากเกินไปอันนี้อะไร
เสร็จแล้วก็กด ESC ออกไปได้เลยมันจะเซตให้แล้วตรงนี้
หัว
อะไร
หัวโต
ขำอะไร
อะ <laughs>
อันนี้ก็เล็กเกินไอ้เหี้ยไม่เข้ากับส่วนตัวเลย ไอ้ เหี้ยอะไรวะเนี่ย มันจะหมดความสวยแล้วนะเพื่อน
สีอะไรอ่ะโอ้ย 16.7 ล้านสี อ๋อมีเสียงด้วยเหรอ
Kill yourself. I once. You gotta get used to teaming up.
Did someone say a teen ready to party?
แต่งตัวเป็นชั่วโมงเล่น10 นาที
โหลดนานจังไวะไอ้สัตว์
เอ้า <laughs> โอ้ต้องรอ
เดี๋ยวนายจะต้อง เดี๋ยวมันจะมีที่นายจะต้องสู้ด้วยเพราะงั้น รอได้เลยนายต้องสู้แน่นอนเพื่อน
แย่แล้ว เล่นครั้งแรกด้วย ก็ลองคิดซะว่าโหมดฝึกสอนแล้วฆ่าผู้เล่นตายอ่ะกูลบทิ้งเลยนะ
กูว่าการที่คนอื่นเขาผ่านไปได้หมดแล้วมึงตายนี่มึงน่าจะต้องคิดกับตัวเองดีๆนะ แบบคนอื่นเขาผ่านหมดทำไมมึงตายอยู่คนเดียวมึงต้องลองกลับไปคิดใหม่แล้วนะ
เอาหน้าเกมมันกากไอ้เหี้ยอย่าโทษผู้เล่นเด็
แล้วไม่โทษผู้เล่นไอ้เหี้ยแล้วคนอื่นเขาผ่านกันไปหมดได้ยังไงมีมึงตายอยู่คนเดียวอ่ะยิงไอ้พวกนี้ด้วยนะไอ้พวกนี้มันเป็นศัตรู
<laughs> ศัตรูของ
เนี่ย
มวลมนุษยชาติ
มึงกดคลิกมึงคลิกขวาแล้วกดพุ่งมึงกดพุ่งแล้วมึงกดฟันดิมันจะเข้าไปพุ่งตีอ่ะ
โอ้
ใช้ combo กับกลุ่ม space ได้เวลามึงจะลอยอ่ะ
มึงเคยเห็นคนเล่น tutorial แล้วแพ้ไหมเพื่อน
กูไง
ไม่กูนี่ไง ดูเลือดดิ เลือด
มึงเลย
ใช่ว่าข้างซ้ายมือเออใช่ HP ไอ้เหี้ย
ไอ้เอ้ยไป
ขนาดชิบหาย
อยู่ตรงนู้น
Skip ยังไงอะไอ้เหี้ย <laughs> Skip ยังไง skip ยังไงก่อน
ไม่รู้อะ
โอ
แต่คิดไม่ได้ก็ต้องรู้อะ
้ย ไม่ได้อยากดูเกมที่ไม่สามารถข้าม cutscene ได้ผมจะถือเป็นเกมที่ ห่วยแตก
เพื่อน
อือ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 เออโอ้โหภาพสวยอยู่นะ แง่อะไรอ่ะปี 2024 แล้วมึงจะมาแบบเกม PS2 ก็กระไรอยู่
ปี 2010 มา2010อะไรอย่างงี้ไม่ได้นะ
เออโอเค
แต่ถ้านายได้แบบเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานายได้พุ่งตีนายจะมันมากเพื่อน
มึงเอาอะไรกับคนเพิ่งเล่นใจเย็น
นายจะแบบลำดาบเลยโชงเชงโชงเชง
ชงชัยชงเชง
เอาละนายต้องสู้กับไอ้ตานินแล้ว
ชื่ออะไรวะวูลินวูเลน วูเลน มึงเอาอ่ะ
ระวัง stamina หมดนะใช้ให้คุ้มหน่อย แต่ก็รอบนี้มึงเปลี่ยนเป็นปืนหรือเป็นอาวุธที่จะเป็นจำพวกหอกได้อย่าเข้าใกล้มันเออสวย
เอาดิเอาดิเอาดิ มีโล่
เออใช่ปืนกดค้างได้นะมันจะชาร์จแล้วยิงออกไปเยอะ
เอาดิ มาดิครับมาดิครับ โอ้ยโอ้ยโอ้ยควยควย
ๆโอ้โหโดนรัวๆเลย
รับทุก damage แล้วบอกว่าเซียน
เออ
เออ
ต่อไปก็จะต้องไปตามทางที่นายเห็นนั่นแหละเพื่อน นายต้องจัดการบอสลายไม่ใช่บอสมอนลายทางหรือจะบินทะลุมันไปเลยก็ได้
ไปแล้วไปแล้วกูไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ออกตอนนี้ทันไหมว่าออกเกมอะ
มา
<laughs>
นี่มาคามอะไรสักอย่างอ่านไม่ทัน
โอ้ยเรามีบอทช่วยเหลือเหรอโอ้เกมดี
มึงช่วยมันก่อน
เอารอ
มึงฟันอากาศเพื่ออะไร
<laughs> อย่าพูดในสิ่งที่เห็น
มึงไม่ให้กูเห็นแล้วกูจะพูดอะไรได้
เห็นแล้วมันบั่นทอน
เห็นแล้วกูเครียด
ไม่กูเนี่ยบั่นทอน เล่นๆอยู่มีเพื่อนมาบอกนายทำอย่างนี้ไม่ได้ นายต้องยิงมันไม่ใช่ฟันกลางอากาศ
ไม่ถ้ามึงฟันโดนมันก็ไม่เป็นไรอะแต่มึงเล่นฟันอากาศ 2-3 รอบเลย
<laughs> วิธีการเดินนี่มัน อืม
เกมนี้เขาอยากโชว์ อันนี้จะเป็น quest ที่มันจะให้ซึ่งนายจะต้อง
setting หน่อยดิ
ไป ทำก่อน
Proceed to selecting a mission. The mission.
แน่นอนว่านายข้ามไม่ได้นะเพื่อนตรงนี้นายต้องเลือกไปเล่นอย่างเดียวแต่นายรู้ว่าอย่างหนึ่งนะอย่าเปิดแชทในเกมนี้อ่านเชียวนะ นั่นแหละมึงเห็นข้างล่างไหม
Pilot,
มึงอย่าเปิดเกมนี้อ่านแชทข้างล่างเชียวนะ นี่แหละเพื่อนนายจะได้เห็นเต็มๆตูด
แน่น เครื่องแน่น
ซูมใกล้ซะด้วย
เอา อ๋ออยู่ข้างใน
ใช่ก็
ถ้าออกเราจะมีบทลงโทษไหม
นี่นายจะมี cutscene ข้างในให้เห็นด้วย นี่ดูซะก่อน
เท่เท่จัด
นี่ดูซะก่อนนี่
โอ้
เทคโนโลยี ยี่ที่หน้า
ยีถ้ากูออกก่อนมันจะเกิดอะไรขึ้น
มันสอนมึงไหมล่ะ ฮะ
ถ้ากูออกมัน
มึงออกไม่ได้มึงออกไม่ได้มึงก็ต้องเล่นน่ะ ถ้ามึงออก
เฮ้ยแม่งเอาปุ่มออก
<laughs> ใช่ มึงออกไม่ได้หรอก
ไอ้เหี้ยมันเอาปุ่มออก What the fuck
มึงออกไม่ได้หรอกมันไม่ให้มึงออก <laughs> มึงต้องเล่นอย่างเดียวเพื่อน
เนี่ย
<laughs> มึงต้องเล่นเพื่อนมึงต้องเล่นกับคนเท่านั้นมึงอ้อกไม่ได้หรอกมึงหนีไม่พ้นหรอก
โอ ย เออ
เยอะ
เออเออ
เยอะ
เออเออเออ
ตี
stamina หมด
ตีไว้
เออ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 
ตีกับพวกขาว
เออ
เพื่อน stamina มึงหมด
เออ รู้แล้วรู้แล้วจะหนี
stamina มึงหมด
เฮ้ยมันจะตาย
เฮ้ยมันจะตายแล้วมันจะตายแล้วมันจะตายแล้ว
มันจะตัวแย่แล้วมันจะตัวแย่แล้วมันจะตัวแย่แล้วกูจะตัวแย่
ฆ่ามัน
เอาจะ
ฆ่ามันแล้วเพื่อน มึง
ไอ้
ไปไหนเนี่ย
เอ้ยนี่ไงนี่ไง
มันจะตายแล้ว
มันตาย
เอ้ยตายสวยฆ่าแล้วตวงคิวหนึ่งแล้ว
เอาดิ เอาดิ เอาดิเอาดิเอาดิครับเอาดิครับเอาดิครับ
คิวหนึ่งหนึ่งคิว
ไปไหนครับ
คิวหนึ่งแล้วหนึ่งคิวคิวหนึ่ง
คิวหนึ่ง
คิว คิวหนึ่งแล้ว
คิว ไปไหนครับเข้ามาดงกูเหรอ
เอาเลยพุ่งไป
เข้ามาดงกูเหรอ
พุ่งฟันมันฟันมันพุ่งไป พุ่งฟันฟัน
เข้ามาดงกูเหรอนี
ส่วยได้มา2คิว สุดจัดดีกว่ากูอีกไอ้ตอนกูเล่นกูได้คิวเดียว
เล่น เอ้ยมันเหลือโอ้ยไอ้นี่จะตาย
เอ้ย มันตั้งการดมันตั้งการดมันตั้งการด
เอาที่3 คิว
สวย
คนเล่นใหม่โอ้ย
มันตั้งการดมันตั้งการด
ตั้งกาช่างแม่งกูจะบุกเข้าทะลวง อย่าให้หยุด ยังไม่หยุดยังไม่หยุดกูอะยังไม่หยุด
stamina มึงระวังด้วยเพื่อนเลือดมึงก็ด้วย
ไม่สน จะเข้าบุกทะลวงฟันไอ้ ตายช่างมัน
เพื่อน
ตายช่างมันอย่านี่
เก
double kill วู้ฮู
าะนายจะหลุดเพื่อน
้ หลุดหนีหนีหนี หนี
<laughs>
เฮ้ยเอาเรื่อง
อีกแค่8แต้มสวย
กี่คิววะ
ก็3ไง
3เหรอไม่ใช่4เหรออันนี้คืออะไรอ่ะ
ฮะก็เพให้ดูไงว่าที่มึงฆ่าได้ฉากไหนบ้าง
มุมกล้อง มาเพื่อนเข้าเลยดีกว่าเราอยากเล่นกันนายแล้ว
เป็น replay
เราพร้อมแล้ว ถึงเราจะ ดูโง่ๆเก๊กๆกังๆ
หนี หนีหนี ถ้าดูชุดกูแดงอยู่คนเดียวเลย <laughs> หมูเดียวนี้
<laughs>
แดงอยู่คนเดียวเลยเสียงยังหุ่นยังไม่แดง
เอ้า กำลังจะดูหุ่นโอ้กดไม่ทันไม่เป็นไรดูตูดไปก่อนแล้วกัน
ชุดแดงแรงฤทธิ์
<laughs> แล้วกูจะรู้ได้ไงว่ามึงอยู่ตรงไหน <laughs> ในเมื่อเวลาเล่นแม่ง
ก็เดี๋ยวเห็นชื่อ ก็เดี๋ยวเห็นชื่อกันเองแหละ
ไม่มันดูมั่วๆเวลาลงสนามรบมันนัวจนเกินแบบกูไม่รู้ว่าใครอยู่ตรงไหนอะไรยังไง เออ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 เอ้ยไอตัวนี้จะตาย
ปกติคุณเล่นตัว
ไอตัวนี้จะตายเออ
ปกติ
อีกนิดนึงอีกนิดนึงนั่นแหละ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจะล้ากูเหรอเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เพื่อนช่วยก่อนเร็ว
มาแล้วเนี่ย โอ้ยดูกูโดนบังบาเรียมึงอะ
มันหนี
เห็นแล้วนะ เออยิงดิ เออ assist ไปดิหนึ่งสวย
แอสซิส
เออฟันจกแตก เอาละสาวน้อยได้เวลาออกจากหุ่นยนต์ มันก็สนุกนะแต่มันนัวมากเลย <laughs> ดูไม่รู้เรื่อง
ใช่ มันวุ่นวายนิดนึงมันคือสงครามจริงๆอ่ะอย่างน้อยมันก็ดีกว่ากันดั้มไออีโวลูชันแล้ววะ
<laughs> โดนเลยครับ เออมีคนปั่น
หมุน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 
<laughs> เพื่อนกูเองเนี่ย
หมุน
ปั่น
หมุนไปโค้งสว่านเลยกู
เก่งจัด ล่วงแล้วหนึ่ง
ล่วงหมดแล้ว ยานตกไปแล้ว
ล่วงเป็นนกเลย
ยานตกไปแล้ว
รอ A สินะเอ้า
ชนะแล้ว
ชนะแล้ว
yes woo
ยี่ห้า
เป็นไง นายกี่ไปเตือนตัวเพื่อน
ตายไป2 assist อีก5ว้าว
กูฆ่าไป3ตาย4 assist 4
เฮ้ยเอาเรื่องว่ะนายอัปเกรด
อีกอย่างหนึ่งหุ่นตัวนี้กูยังใช้ไม่เป็นเชี่ยแต่กล่องฟรี
เชี่ย บอนวี ได้มา1,037เฮ้ยมีกล่องเก็บของด้วยคืออะไรเอาอะไรทำอะไร
รู้แหละ
ฮ่าสุ่มกาชา
นายเพิ่งได้กล่องสินะ
สุ่มสีทะเล
ทะเล
สีแบบซีนอะซีนกรีนอะซีกรีน วิกล่องม่วงป่ะนี่กล่อง
แบบทะเล ทะเลก็มีชีวิตปะ
เกมนี้ไม่เหมาะกับพวกที่แบบกำลังง่วงนอนนะฮะ แสบตาชิบหาย <laughs> แสงเยอะจัดๆเลิกเล่น